ล่าสุดธนาคารออมสินเปิดยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดอีกครั้งผ่าน Mymo วันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับวันนี้สายๆของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับด้านนายวิทัยรัตนกรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าหลังจากที่ธนาคารนะครับได้แจ้งปิดระบบกดรับสิทธิ์ขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับผ่านแอป Mymo ไว้ชั่วคราวเพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอคงค้างซึ่งมีจำนวนมากถึงแสนรายการขณะนี้ธนาคารนะครับได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไปแล้วและจะเปิดให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับตามมาตรการซึ่งจะมีจำนวนกว่า หก ล้านคนทั่วประเทศเข้าระบบลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์การยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า อีกครั้งผ่านแอป Mymo นะครับตั้งแต่วันพุธหรือวันนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอป Mymo โดยระบบนะครับจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปเพื่อกดยื่นขอกู้สินเชื่ออีกครั้งขั้นตอนที่สองก็กดยื่นนะครับขอกู้ผ่านแอป Mymo ตามกำหนดวันที่ได้นัดหมายไว้นะครับระบบการจัดสรรวันและช่วงเวลานัดหมายให้ลูกค้ายื่นขอกู้ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดโควต้าวันละ หนึ่งแสน รายนะครับเพื่อป้องกันความแออัดและข้อจำกัดกรณีมีผู้ล็อกอินเข้าทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆโดยธนาคารออมสินนั้นก็จะเริ่มจ่ายเงินกู้เข้าบัญชีลูกค้าตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปทางนี้นะครับผู้ที่ยื่นกู้ขอกู้แล้วและอยู่ในระหว่างรอผลการอนุมัติธนาคารนะครับจะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบทาง เอส เอ็ม เอส และผ่านแอป Mymo นะครับภายในวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้และผู้ที่ทราบว่าได้รับผลการอนุมัติสินเชื่อแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงิน Digital Contract นะครับลูกค้าสองกลุ่มนี้สามารถล็อกอินเข้าไปที่แอป Mymo นะครับเพื่อทำสัญญาได้เลยตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่รอการนะครับกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินผ่านแอป Mymo วันนี้นะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็อย่าลืมนะครับเตรียมพร้อมเครื่องพร้อมนะครับพร้อมที่จะลงทะเบียนสินเชื่อของธนาคารออมสินครั้งนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ